สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมายถึงโครงสร้างของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง จอภาพหรือมอนิเตอร์ คือชิ้นส่วนของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่แสดงข้อมูลวิดีโอและกราฟิก ที่สร้างโดยคอมพิวเตอร์ผ่านการ์ดแสดงผลค่ะ เคสคือตัวถังหรือตัวกล่องคอมพิวเตอร์ หลายคนจะเรียกว่า CPU เนื่องจากเข้าใจผิด สำหรับเคสนั้นใช้สำหรับบรรจุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลักของคอมพิวเตอร์เอาไว้ข้างใน เช่น CPU ค่ะ เมาส์คืออุปกรณ์ที่ใช้ส่งสัญญาณข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ โดยใช้วิธีการกดหรือลากวนไปมา โดยตัวเมาส์จะมีลูกกลิ้งกลมๆ ซึ่งจะทำให้ตัวชี้ตำแหน่งเคลื่อนย้ายไปยังทิศทางต่างๆ ได้ค่ะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด ประกอบด้วยปุ่มตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้เราสามารถใส่ข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ได้นั่นเองค่ะ ลำโพงเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเชิงกลอย่างหนึ่ง ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นเสียง และสุดท้ายนะคะ เครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ อันนี้ไม่ได้เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โดยตรงนะคะ แต่เรามักใช้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการแปลผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้อยู่ในรูปของอักขระหรือรูปภาพ ที่จะไปปรากฏอยู่บนกระดาษ นับเป็นอุปกรณ์แสดงผลที่นิยมใช้มากๆเลยค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ไปกันบ้างแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ